สวัสดีครับ มาสวนครับ มาเบิ่งไอ้หนอนมันกินไอ้นี่อีกบ่ กินต้นบักนาวอีกบ่ครับ โอ้ มันกินอยู่ต้นนี่ โอ้ นี่เลยครับ มันกินอยู่ อันนี้กลับจากรับน้องๆโรงเรียนแล้วครับ กลับมาบ้านก็เลยแวะมาเบิ่งสวนก่อน อันนี้ประมาณเวลา 2 โมงครึ่งครับ 2 โมงเช้า มันกินคือเก่าครับเนี่ย แต่บ่เห็นโตมันแล้ว มันมาสวยโพดครับ คันมาแต่เช้าๆ สิเห็นอยู่ ใส่มันลงไปละมั้งครับ อันนี้มันบ่ครับ มันกินเบิ่ง กิน โอ้ หมดเลย เห็นเขาบอกว่าเอาไอ้ยาฆ่าปูมาฉีดครับ ยาฆ่าปูเอาฉีดใบมันได้ครับ เขาบอกนะ ฉีดใบมัน ใบบักนาว ยาฆ่าปูผสมน้ำ ฉีด ใส่กระบอกฉีด ฉีดน้ำ ฉีด โอ้ นี่ตัวหนึ่งเห็นแล้ว นี่ ตัวน้อยๆ นี่ ไอ้ยาฆ่าปู ไอ้ที่ว่าเป็นกล่อง กล่องกระดาษนะครับ กล่องสี่เหลี่ยม แล้วมันจะมีไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่ ตัวน้อยๆ นี่ อันนี้หนอนน้อยนี่ นี่ มันจะมีไอ้ เขาสิเขียนไว้ว่าหยังเนาะ จำบ่ได้ แต่ว่ามันสิมีเป็นรูปปูสีแดง อยู่ข้างกล่องครับ ฉีดเอา แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามโรยตรงนี้เด้อ มัน เดี๋ยวไอ้พวกไอ้นั่นมันสิตาย ไส้เดือนหยัง ไส้เดือนอยู่ข้างใน ข้างล่างมันสิตาย โอ้ นี่ครับ หลายอยู่ครับ ตัวน้อย มันใส่ขี้มันน้อย ขี้มันเด้อนี่ ขี้ตัวมันเลย อิหยังวะ โอ้ เลี้ยงปลูกไว้ก็บ่ได้มาเบิ่งครับ ยามแลงบ่มีเวลาเลย เบิ่งยามเช้า สิได้เอายามาฉีดแล้วครับ ยาฆ่าปูล่ะ ที่เขาว่านั่นล่ะ อันนี้ตัวน้อยครับ มีแต่ตัวน้อย นี่ ตายละ ตัวใหญ่บ่มี ตัวไอ้ คือหนอนชาเขียวนี่ บ่เห็น มื้อนั้นฆ่าไปประมาณหกเจ็ดตัว ตัวนี้ครับนี่มันมีหนอนน้อยตัวน้อยตัว มีอยู่ตัวน้อย นี่มันกำลังโป่งใบไม้นี่ยอดไม้นี่ครับนี่มักขนาดเลยหนอน ดีมีมดดำเนาะ มดดำมากินหนอนบ่ นี่แหละตัวนึงนี่ ยามเว้นบ่ค่อยเห็นหรอกครับมันได้เห็นได้ยาม ค่ำหัวค่ำ ยามคืนมันจะกินยามคืน ยามเช้ามันก็สิลงไป ข้างล่าง ก็เลยต้องมาเบิ่ง เพราะว่ายามคืนบ่ได้มาเบิ่งครับ มันอยู่ไกลบ้านแน่เนี่ย นี่อันนี้นี่ โอ้ บริการละ ต้องหายามาฉีดแล้ว มาเบิ่งซุมื้อบ่ได้แล้วครับ บ่มีเวลามาเบิ่งซุมื้อ อันนี้ โอเค ทางเทิงก็ปลูก <laughs> มีบักขามเทศนำ ปลูกไว้ต้นนึงครับ เที่ยอนุรักษ์ไว้นะ อนุรักษ์ไว้เดี๋ยวมันสิบ่มีกิน พันธุ์ใหญ่เลยนี่พันธุ์ใหญ่ ฝักใหญ่นี่ อันนี้ขี้เหล็ก ปลูกไว้ต้นนึงครับ ตอนนี้ก็ยางนาหมดเลย ครับมื้อนั้นฝนตกที่ว่าฝนตก2มื้อที่แล้ว น้ำสาบัวครับ ก็ ใช้ได้อยู่ แต่อยากให้ตกอีกสัก อาทิตย์หนึ่งพุ่นละ จะได้น้ำ อันนี้เวลา2 โมง 2 โมงเช้าซอย2 โมงครึ่งครับ2 โมง 2 โมงครึ่ง อันนี้ต้นยางนามันบ่กินเด้ มันใบมันขิวบ่มันใบมันใหญ่บ่ มันบ่กินยางนามันบ่กิน หนอนนะ ครับ บรรยากาศ ครึ้มครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือฝนจะตกนี่แหละมื้อเช้าพอเลียนๆครับ มื้อเช้านี่เลียนอยู่เลียนน้อยหนึ่ง ลำดวน ป่ายางครับ กรีดยางละ เบิ่งแล้วเขากรีดยางกันเป็นได โอ้นี่ อันนี้ยังบ่ได้กรีดอยู่ น้ำเต็มเลย ให้เพิ่นกรีดให้ครับไม่มีเวลามากรีดหรอก กรีดบ่เป็นนำหรอกว่า นี่หน่วยมัน หน่วยบักยาง โอเคครับผม โอเคครับ เอามาฝากวันนี้ก่อนครับผม ครับ มาสวนครับ มาเบิ่งไอ้หนอนกินใบบักกูด ใบบักนาว ฝนตกมันโป่งใหม่อะ มันหอมบ่ โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับเด้อ เดี๋ยวสิมาเบิ่ง มาเบิ่งเรื่อยๆ ล่ะครับ หนอน เบิ่งบ่ได้ก็สิเอายามาฉีดนำ โอเคครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ